สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ณัฐมีรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้เที่ยวปีใหม่อยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะลูกค้าสวยมากๆเลยนะ รถเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้ารอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหรือรอยบุบเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เข้ามาสภาพสวยมากนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แต่ว่าในส่วนของราคานะคะ ขออุบไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ราคายังไม่ได้แจ้งมานะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรของณัฐ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพามาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียน สามกไก่ยอยักษ์เก้าเก้าเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าฝั่งละหนึ่งจุดนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ สวยๆเลยนะ ยางได้เป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ยางปีใหม่เลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้นะเพิ่งเข้ามาถึงเพชรยนต์เมื่อกี้เลยนะคะ แล้วณัฐก็มารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ต้องขออภัยในส่วนของราคาด้วยนะ เพราะว่าราคาเขายังไม่ได้แจ้งมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของเส้นโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ นี่โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดทั้ง สี่ บานประตูเลยนะคะ ลูกค้าให้ชมรอบคันไม่มีร่องรอยของรอยบุบรอยเฉี่ยวชนเลยนะคะ คันนี้สวยๆเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องของโครงสร้างเราการันตีให้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีอย่างแน่นอนนะคะ โลโก้ด้านหลังเนาะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สี่ จุดกันเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เนี่ยอาจจะมีร่องรอยคราบอะไรบ้างนะคะ เพราะอย่างที่บอกรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนได้เห็นสภาพตอนรถที่เข้ามานะคะ ของเรารอบคันไม่มีรอยชนเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดโทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพอยู่ต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะคะ ลูกค้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ลูกค้าไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะเขามีการเข้า maintenance เข้าเช็คประวัติศูนย์ทุกรอบอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของนี่ การนัดหมายเข้าเช็คระยะของเขานะคะ มีเข้าทุกรอบนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเพิ่งเข้าเช็คระยะมาด้วยนะคะ ลูกค้าใครได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่มีการปกปิดข้อมูลนะคะ ตรวจสอบประวัติข้อมูลจากศูนย์บริการได้เลยนะ ในส่วนของมือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้าได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทมือนะคะแอร์เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ด้านล่างมีแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สวยๆเลย เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ปกตินะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตู เอ้ยตรงด้านข้างคอนโซลให้ด้วยนะคะ ตรงคอนโซลตรงกลางเนาะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยๆใหม่ๆเลยนะ ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าตำหนิของการใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ คือคันนี้เขาสวยทั้งภายนอกภายในเลยนะ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ สวยๆแบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูด้วยนะ ภายในเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ลูกค้าทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าสีขาวนะคะ อัลติสสีขาวนานๆจะเข้ามาทีนะคะ แล้วก็มาไวไปไวด้วยนะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของด้านหลังห้องเก็บสัมภาระกันนี่กว้างๆนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอดี้ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ กระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ สี่ห้า ใบเลยนะคะ บอดี้กว้างๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตด้านหลังนะคะ กลมๆ ให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างเราการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทุกคันนะคะ สวยๆ ด้านล่างมีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงพร้อมนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีคราบสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ รอยซีลเดิมๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยขัดรอยเข้ารอยไขเลยนะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคันนี้นะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะ ใครสนใจโทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ เลยนะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะรถน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ คันนี้สวยๆ คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ราคายังไม่มานะ แต่ถ้าใครสนใจก็โทรหานัดได้เลยนะคะ นัดพร้อมแจ้งราคานะคะ เดี๋ยวราคามาแล้วนัดจะอัปเดตให้ลงใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ คันนี้นะคะลูกค้ารถปี สิบแปด เพิ่งเข้ามาใหม่รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ สวยทั้งภายนอกภายในนะ ใครสนใจโทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกที่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ